สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็จะมาต่อจากเมื่อวานนี้เลยเนาะที่เจ้าเสี่ยฟูนะเข้าป่าแล้วไม่ออกมาสักทีเราก็เลยแกะซองอันนี้โอ้ยแสงแดดมันแยงตาข้อกราประทานอภัยเห็นไหมเจ้าเสี่ยฟูก็มาบังให้เป็นไงเจ้าเสี่ยฟูห่วงใยทุกคนนะคะก็คือใช้อาหารนี้ล้อออกมาถึงจะออกมานะทุกคนแต่ว่าไม่แกะก็คือไม่ออกมานะต้องแกะแกะแล้วคือออกมาอย่างไวเลยแล้วก็กินด้วยความอร่อยเอาใครงงไม่งงแล้วแต่เลยก่อนที่เขาไม่ออกมาจากป่าเพราะว่าเจ้าตัวป่วนอะไรกันเจ้าเสียเออส่วนเจ้าเสี่ยฟูนั่นคือมันกลัวค่ะทุกคนค่ะมันกลัวโดนกัดอีกมันก็เลยเข้ามารีดในป่าและเออผู้ที่หนาวทุกช่วงเวลาค่ะทุกช่วงเวลานั่นคือจะเขาอยู่ในผ้าห่มแม่อยู่ตลอดเลยนี่ก็คือจะดึงออกมาแล้วก็จะดึงผ้าห่มนะคะผ้าห่มแม่ที่แม่ห่มนั่นแหละค่ะแล้วก็คือแล้วแม่จะแม่แต่ตีนตีนแม่ทูโดนเออที่เออก็คือเมื่อกี้ตีนตีตีแม่เป็นไงล่ะลูกทรพียืนหนึ่งแล้วเออโอ้ยนางก็บอกนางปวดหลังอยากพลิกตัวเธอบอกว่าไม่ต้องพลิกค่ะตีนแม่จะโดนจะหัวจะเออถ้าช่วงกลางวันที่ไม่หนาวมากจนเกินไปเขาก็จะขึ้นไปอยู่กับแม่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดหนาวมากเขาก็จะอยู่กับเราส่วนมากแล้วแม่ก็จะไปนอนอาศัยอยู่บ้านเขาแล้วก็จะมีพวงเจ้าเสือไปด้วยค่ะบางวันแต่จริงๆก็เกือบทุกวันแหละโอ้โหและเย็นวันนี้ก็คือหนาวอย่างมากเลยค่ะทุกคนค่ะอุณหภูมิบ้านใครลดไปยังไงบ้างมาบอกกันหน่อยเออบ้านใครมีเครื่องอาบน้ำร้อนน่ะก็โชคดีค่ะแต่บ้านสมัยมีนะทุกคนนะจะก็ต้องอาบน้ำเร็วหน่อยทำให้เราได้เล่นกับแมวแค่แป๊บเดียวแต่ความเป็นจริงก็เล่นด้วยกันมาทั้งวันเลยแต่ว่าตอนเย็นนี่คือต้องรีบไงทุกคนไม่รีบไม่ได้ก่อนที่เราจะไปอาบน้ำนะคะทุกคนค่ะเราก็จะมาเล่นกับเจ้าเสี่ยวไปก่อนเนาะหนึ่ง step เอาไว้เขาด้วยออกกำลังกายสักนิดนึงคือกินแล้วไม่รู้จักลดเลยสู้กินเอากินเอาทำไมมันอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะคือกินก็ไม่ได้เยอะนะทุกคนแต่มันอ้วนจริงๆเลยทำไมแมวบ้านเขาไม่อ้วนแบบนี้บ้างหรือแมวบ้านเรามันมันพิสดารอะไรตรงไหนเนี่ยดีนะทุกคนมี security อยู่ข้างๆนี่คือจะมานั่งเก็บพัสดุก็คิดว่าจะมีของกินของเขาแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีค่ะของฉันล้วนๆเลยและนี่คือสายตาความมุ่งมั่นของเสียค่ะทุกคนค่ะเขาจ้องตาแบบไม่กระพริบเลยเพราะว่าเขาเห็นอะไรอ้าวกระพริบแล้วโอ้สงสัยแมงหวี่ตอมตาแม่เราก็อุตส่าห์ว่าไม่กระพริบเสียฟอร์มหมดเลยอ้ายเอ้ยและที่เห็นเขานั่งข้างๆเราเขาก็ไม่ได้อยากเล่นกับเรานะเข้าไปอย่างไวเลยค่ะจะประกาศเลยเมื่อกี้นี้นั่นแต่ผิดกันเลยค่ะกับเจ้าตัวนี้เพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็คือตามติดชีวิตกันดูมันทำหัวตึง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 แม่ฉันนึกว่าดูหนังอินเดียอยู่อารมณ์ยังคงค้างกับหนังอินเดียเมื่อกี้ค่ะทุกคนค่ะก็เลยอยากจะเป็นงูต่อค่ะเลื้อยไปเรื่อยมาแต่ว่าเห็นเรามาเขาก็เซาเลื้อยนะคะทุกคนค่ะก็พาเขาขึ้นบ้านไปอากาศในเช้าวันนี้ค่อนข้างหนาวค่ะดูสภาพสีถุงตีนก็ไม่ได้เข้าคู่กันเลยเพราะว่าห้าบพอบ้านสามสิบหกองศาเนาะนะคะถุงเท้าคนละสีมันคือสไตล์นะคะทุกคนค่ะบอกกันไปแบบนี้ที่เจ้าเสียอ้ายงวยงอแบบนี้ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเช้านี้เขาคาบนกมาได้และเจ้าเสี่ยฟูก็คือแย้งค่ะทุกคนค่ะเขาแย่งจากมือแม่แม่ขอจากแม่ขอจากอ้ายอ้ายอ้ายก็ให้แม่อันแล้วก็ที่นี่อ้ายก็มองดูโอ้ยเขารักเขารักนกข่อยโอ้ยเนาะอดเลยมือแย่งแห่งบ้านก็ต้องยกให้เจ้าเสี่ยฟูค่ะทุกคนค่ะแย่งเก่งเหลือเกินเอาวันนี้เราไปเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักษาสุขภาพด้วยนะทุกคนหนาวแล้ว